สวัสดีค่ะ งามสีชาแนลนะคะ วันนี้วันดีเราได้นำเรือ เจิ้นเหอมหาสมบัติไปมอบให้แก่ลูกค้า ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจในงามศรีวิถีไทย ขอให้ท่านจงประสบความสำเร็จทุกประการ การค้าขายเจริญเติบโต ไม่มีวันจบ ขอบพระคุณมากค่ะ